ไปตาตะเรือเคนียบาทขมาดชนะพลบาท
บาทลูกหอยขมาดก็ปุยเซียน
บาทปุยเซียนชนะพลกิจัด
ผม
จัดโปรโมชั่นลวจีรเคมี
จีรบาท
จีลุง
จีลุง
สระเยอะกีจีลุง
จีลุงปุ๋ยสูตรเสมอ
ปุ๋ยสูตรเสมอ
บาท
เทียบเท่ากับสิบหก สิบหก สิบหก
บาท
ดะปรมปีลไงคิวลงิด
คิวลงิดคิว
เราเราเรา
บาทแน่นอน
ลงตะลงตะลง
บาท
อัมเป้าอัมเป้าอัมเป้า
เป้า
นะฮะ
นะฮะ
เมื่อตาจองหอยสไนคิวดะ จองหอยประพลคิว
ดะคิว
จองหอยเมกเมคิว
บาท
นะฮะก็มาเบา
มาเบา
ไปรวย
ประใบรวย
ห้าสิบกิโล
ห้าสิบกิโล
เบาตรับคุณเองอย่าซอยตรอด
ซอยตารดซอยไปรษณีย์
ซอยไปรษณีย์สวาย
สสวายครับ
หมู่สองตำบลสวายราคา
บาท เตี้ยแม่พา
แม่พาราคา
เลยบาทราคา
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยห้าสิบ
กระสอบละเจ็ดร้อยห้าสิบไปรับเองไปค้นเอง
บาท
นะฮะเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบสองสิงหาคมเท่านั้น
ใช่
นะครับ
บาท
จนตั้งแต่ไงนะดอลวันที่สิบสองบาทจีรห้าสิบกิโลสูตรเสมอ
สูตรเสมอ
จีรเคมีบาทจากกรมวิชาการเกษตรรับรองคุณภาพโดยดีเจชนะพลและคุณ
โป้ยเซียน
มาเบาปรมปีรวยห้าสิบ
ปรมปีรวยห้าสิบ
ตัวเดโยคุณเอง
ตัวเดโยคุณเอง
อีปเตีย
อีปเตีย
แม่พา
แม่พา
ซอยตะรอด
ซอยตะรอด
ซอยสองตะรอดข้างล่างไปรษณีย์สวาย
โนไฮ
นะฮะตั้งแต่บัดนี้รีบ
รีบ เลย
มีจำนวนจำกัด
ใช่
จนถึงวันที่
จำนวนจำกัดจนมันถึงวันที่สิบสอง
เท่านั้น
บาทโปรโมชั่น
มาเบาบลา
มาเบาประใบรวย
ประใบรวย
บาท
เบอร์หมดเดคุณเอง
บอมาเดคุณเองก็
ประปีรวยห้าสิบนะฮะ
บาท
จีรทวนบลาห้าสิบกิโลนะครับก็ปรับแมววางปูนไปตาสสบายสบีสบคางตาเรือเคนีย
บาท
ชับตะยวนเนบาทโอ้ยโปรเซียนช่วยลือก็ขึ้นมาเบาปรามดมบาท
นู่หอย
นะฮะอย่าลืมอย่าพลาดนะครับจีรจีรจีรบาทมาเบาปรามใบรวยบาตโยคุณเองก็ปรมปีรวยห้าสิบบาทอันนี้ก็ปรับแมวบางโอนปูปายตาต่อเรือเคนียครับผม
ครับผม